ไม่ไม่ทำแล้วเชฟทำเถอะ
เอา
ก็มันไม่ถนัดอ่ะ
Made in China นะครับ
อืม
ไม่เชื่อ
เชฟ ไปตลาดได้ปลาดุกมา
อืม ดีใจด้วยนะ
ไม่ใช่ทำยำปลาดุกฟูให้กินหน่อย
อ๋อได้ได้โอ้ยง่ายตาย ยำปลาดุกฟูโอเคงั้นเดี๋ยวไปรอเลยเดี๋ยวทำให้
อืม โอเคได้สดๆมาอย่างนี้นี่อร่อยแน่นอนเลยเนาะขอกรอบๆนะ
ได้ได้กรอบๆ
อืม
ก็ในส่วนของยำปลาดุกฟูนะครับก็วิธีการง่ายมากๆเลย วัตถุดิบที่เราใช้นะก็จะมีในส่วนของปลาดุกวันนี้ผมใช้เป็นปลาดุกไซส์ใหญ่สองตัวโลกว่าๆโลหนึ่งขีดเลยนะครับก็ให้เลือกปลาดุกตัวที่ใหญ่ๆหน่อยเพราะเราจะเลาะเอาแต่เนื้อมาใช้นะครับในส่วนของน้ำยำนะครับก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะนาวน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาพริกขี้หนูสวนนะครับอันนี้หอมและเผ็ด มะม่วงนะครับใช้เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับพริกแห้งนะครับหอมแดงนะถั่วลิสงแล้วก็ในส่วนของน้ำมันสำหรับทอดกับน้ำมันที่ผสมกับตัวปลาดุกของเรานะครับปลาดุกเนี่ยเวลาล้างนะครับเราก็จะล้างด้วยเกลือผสมกับแป้งมันสำปะหลังเดี๋ยวเราจะมาบั้งนะครับบั้งที่เนื้อปลา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทอดถั่วก่อนถั่วเวลาทอดนะครับใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องรอให้ร้อนใส่ถั่วลงไปเลยนะครับ สังเกตว่าสีเริ่มเข้มดีแล้วนะครับสวยละ พริกแห้งทอดเวลาเราทอดเนี่ย ยังไม่ต้องจุดเตาเหมือนกัน ใส่พริกลงไปก่อนน้ำมันที่แบบยังไม่ร้อนแบบนี้แหละนะครับแล้วถึงค่อยจุดเตา แต่อันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้ไฟแรง เราใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วเดี๋ยวความร้อนในน้ำมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น สีก็เริ่มที่จะเข้มขึ้นทีละนิดละ ปิดเตาเลยครับ อันนี้เราจะซอยหอมแดงนะครับ Made in China นะครับ พริกขี้หนูสวนนะครับก็เดี๋ยวเรามาซอย ถ้าใครที่แบบว่ากลัวพริกมันจะดำนะครับเดี๋ยวบีบน้ำมะนาวใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะนึ่งปลาดุกนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ มะม่วงเราใช้วิธีการสับเอานะครับ
เชฟมาช่วย
ช่วยเลย
ช่วยสับมะม่วงไง
อ่ะโอเค
เขาไม่ใช้ขูดเหรอ
ไม่ขูดแล้วสับอร่อยกว่า
สับแล้วทำยังไง
สับแล้วก็เนี่ยสับเหมือนกับตำมะม่วงอ่ะ
ไม่ไม่ทำแล้วเชฟทำเถอะ
เอา
ก็มันไม่ถนัดอ่ะดูดิ สับมันกลัวมันเจ็บ อ่ะ คืนคืนตำแหน่ง
ไม่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่ช่วยแล้วรอกินอย่างเดียวดีกว่า
เดี๋ยวขอชิมมะม่วงก่อนซื้อมาไม่รู้ว่าเปรี้ยว อร่อยมาก เปรี้ยว เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันส่วนผสมมีแค่สี่อย่างอันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว แนะนำว่าให้ใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำมะนาว ใช้น้ำมะนาวสดอย่างดีจะหอมนะครับนี่เราก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะครับขั้นตอนนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ละลายดีแล้วเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสนะครับว่าได้รสชาติที่ถูกใจหรือยัง อืม เปรี้ยวหวานเค็มได้แล้วนะครับรสชาติกลมกล่อมเลย จากนั้นนะครับก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไป อืมดู โอเค กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเวลาเสิร์ฟถึงค่อยใส่มะม่วงลงไปกับหอมแดงนะครับอันนี้เดี๋ยวเราพักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมปลากันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการแกะเนื้อปลานะครับ เราเอาแต่เนื้อนะครับหนังเราไม่เอาเราก็เลาะหนังออกเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตำเนื้อปลากันนะครับอ่า ตัวนี้ตำให้ละเอียดเลยตำให้ฟูเลย นี่นะครับ ตำออกมาแล้วเนื้อปลาก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชแล้วก็คนให้น้ำมันพืชนะครับ เข้ากันดีกับเนื้อปลานะครับ คนให้ดีเลยนะครับให้เนื้อปลาที่เวลาที่เราตำแล้วมันเกาะกันเป็นก้อนเนี่ยให้มันกระจายตัวนะ แล้วเวลาเราทอดมันมันจะได้แบบแยกตัวออกมาแล้วก็ฟูนะครับ เป็นเหลวๆแบบนี้เลยนะครับเป็นครีมครีม นะครับนี่เป็นแบบนี้ เราตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนเลยนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนจัดละเราก็ตักปลาดุกฟูที่เราตำผสมกับน้ำมันนะครับลงไปเลย พอสีเหลืองสวยนะครับก็ตักขึ้นเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาพักไว้
โอ้โห เสร็จแล้วอ่ะเชฟ
เสร็จแล้วเป็นไงน่ากินป่ะ
น่ากินมาก เนื้อปลาฟูมาก
เนื้อปูฟ้ามาก
อืม อืม อืม
ลองชิมไหม
มันพลาดไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีเราชิม ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
แต่ถ้าคลิปนี้นะครับมาดูการคำนวณต้นทุนของยำปลาดุกฟูกันหน่อยนะครับสำหรับสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณสักสิบพอชั่นนะแล้วก็ที่เสริมขึ้นมาคือในส่วนของน้ำจิ้มหรือน้ำยำเนี่ยผมคำนวณสองสูตรจากในคลิปนะครับปริมาณจะได้พอดีกันกับตัวเนื้อปลาดุกฟูของเรานะครับวัตถุดิบทุกตัวเวลาคำนวณต้นทุนเราก็ใส่ค่ายิวค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยค่ายิวอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเวลาเราซื้อมาเราซื้อเป็นกิโลมันก็มีเปลือกแต่เวลาที่เราใช้เนี่ยเราใช้เฉพาะเนื้อก็จะมีน้ำหนักที่หายไปคือเปลือกกับเม็ดนั่นแหละน้ำหนักที่ใช้ได้จริงก็ประมาณสัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณสักสิบที่ได้นะครับเราขาย ชุดหนึ่งเนี่ย เราให้ปลาดุกหนึ่งแพนะครับใช้เงินไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบเก้า สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยดีกว่าสมมุติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาท หกสิบแปด สตางค์สมมุติผมขายชุดละ เจ็ดสิบห้า บาทก็จะได้กำไรประมาณสัก สี่สิบเก้าบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ยำปลาดุกฟูสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวนะครับทำไม่ยากด้วยนะครับแนะนำนิดนึงสำหรับปลาดุกฟูอ่ะตอนที่เราตำในครกเนี่ยและตอนที่เราใส่น้ำมันเนี่ยน้ำมันใส่เยอะๆได้เลยนะใส่เยอะเพื่อจะให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยมันมีการกระจายตัวในน้ำมันนะครับพอเวลาเราทอดเนี่ยมันก็จะแตกตัวได้ดีนะครับลองไปฝึกทำดูนะครับ